สวัสดีนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิกนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณในเรื่องของความรักนะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ว่าเขาเป็นใครเนาะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิกนะคะ อันดับแรกเลยขอดูลัคนาราศีนะคะ ของคนที่จะเข้ามาหาคุณเนาะในเรื่องของความรักนะคะว่า เขาอยู่ราศีอะไรบ้างเนาะมาดูกันนะคะ มีกรกฎนะคะ มีพฤษภ มีมีนนะ แล้วก็มีเมถุนตุลกุมนะคะ กรกฎพฤษภเนาะ มีนเมถุนตุลกุมนะคะ เอ่อ ตัวเขาเองอาจจะเกิดวันที่ สิบหก สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะ แล้วก็มีเลข สามสิบเก้า ด้วยนะคะ เออ เป็นวันเกิดนะ หรือเป็นเลขที่เขาชอบได้หมดเลยนะ สำหรับธาตุน้ำเนาะ คนที่จะเข้ามานะคะ ขอดูตัวตนของเขานิดนึงเนาะ คนใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะ มีกรกฎพิจิกนะคะว่า เขาเป็นใครเนาะ ลักษณะประมาณไหนนะคะ มาดูกัน เป็นคนรักอิสระนะคะ ชอบการเดินทางเนาะ ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่นะคะ รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์เนาะ เป็นคนที่อาจจะมีความเหมือนความคล้ายกับคนเก่าๆในชีวิตคุณได้เนาะ past life ขึ้นมาตรงนี้นะ หรือว่าบางคนเป็นคนที่แบบคุณอาจจะเคยเห็นเคยรู้จัก หรือถ้าคุณได้เจอกับเขาคุณจะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนแบบ เอ๊ะ เคยเจอคนนี้มาก่อนที่ไหน อย่างเงี้ยได้เนาะมาดูกันนะคะว่าคนใหม่ๆเนาะที่จะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นใครมาดูกัน คนนี้นะคะเป็นธาตุลมได้เนาะ เมถุนตุลกุมนะ เป็นคนที่อาจจะเพิ่งจบ เพิ่งออกจากปัญหาหรือปมบางอย่างในชีวิต แล้วมาได้เจอคุณนะคะ ตรงนี้ได้เนาะ เป็นคนไกลได้นะ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ นะ เป็นคนที่มีระยะทางห่างจากคุณได้ แล้วก็เป็นคนใหม่ๆเลยที่แบบเข้ามาหาคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ ตัวเขาเองอ่ะขึ้นแปดดาบ อาจจะเป็นคนที่แบบเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เจอความสัมพันธ์ที่แย่มาก่อนนะคะ ได้เนาะตรงนี้ หรือว่าตัวเขาเองแบบเคยมีความสัมพันธ์กับใครสักคนนึงแหละ แบบรักมาก รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่วางแผนอนาคตกับคนคนนั้น แต่สุดท้ายแล้วเหมือนเป็นแค่ตัวเลือกอะให้กับคนคนนั้นนะคะ แล้วเขาเหมือนตกอยู่ในสถานการณ์นั้นอะมานานมากๆ จนสุดท้ายเขา move on พอเขา move on จากความรู้สึกหรือว่ากับคนเก่าๆ คนนั้นที่เหมือนให้เขาเป็นตัวเลือกทางเลือก พอเขา move มาแล้วเหมือนได้มาเจอคุณนะคะ ไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วยเนาะ แล้วพอได้เจอแล้วเขารู้สึกดีกับคุณ ซึ่งคนนี้เป็นคนน่ารักใจดีมีน้ำใจนะคะ แล้วพอเขาได้เจอกับคุณบอกเลยนะว่าเขาชอบคุณมาก แล้วก็อยากที่จะรู้จักกับคุณนะคะ อยากที่จะลองเริ่มต้นใหม่ อยากพูดคุยกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ ขึ้นไพ่ The Fool เด็กถ้วยนะ เขามีความรู้สึกดีกับคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันเลยเนาะ แล้วก็เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่น่าสนใจนะคะ ดูมีอะไรหลาย ๆ อย่างในแบบที่เขาชอบตรงนี้นะ มันก็เลยทำให้คนคนนี้มีการเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ในเดือนนี้นะ มีโอกาสเนาะที่จะมีคนใหม่ ๆ นะคะ เข้ามาเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับคุณเนาะอืมนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิกนะ ซึ่งมีโอกาสนะคะที่คุณกับคนคนนี้อาจจะเริ่มต้นกันด้วยการแบบเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นที่ปรึกษานะคะ บางคนคุณได้เจอกับเขาผ่านเรื่องงาน หรือได้เจอกับเขาผ่านแบบสังสรรค์ไปงานแต่งงานวันเกิดงานเลี้ยงเพื่อนนะคะ เราได้เจอกันเนาะแล้วตัวเขาเองอะดูจะแบบสนใจคุณมากๆเนาะพยายามในการเข้าหาคุณนะคะ แต่เป็นตัวคุณเองที่อาจจะมีความกังวลนะกับคนคนนี้นะคะนะ เพราะว่าธาตุน้ำบางคนน่ะ คุณยังนึกถึงคนเก่าๆคิดถึงคนเก่าๆในชีวิตอยู่นะมันเลยทำให้ตัวคุณเองแบบพยายามที่จะไม่ได้แสดงอะไรที่เกินเลยกับคนคนนี้มากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกคือคุณยังคือคนธาตุน้ำอ่ะอาจจะมีคนที่คุณผูกพันอยู่ลึกๆ หรือว่านึกถึงอยู่เสมอในความรู้สึกนะคะ มันเลยทำให้พอคนคนนี้เข้ามา คุณยังอยู่ในสถานการณ์ที่ก็ยังไม่สามารถที่จะลบคนเก่าๆหรือคนในใจคุณออกไปได้ มันก็เลยเป็นอะไรที่คุณจะคีปคนคนนี้ไว้ก่อนในลักษณะเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ แต่ตัวเขาเองอ่ะชอบคุณมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากที่จะรู้จักคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยากพูดคุยกับคุณ เพราะตัวคุณเองค่อนข้างถูกใจเขานะคะ อืมมาดูกันเนาะว่าพลังงานความรักนะคะกับคนที่เป็นชาวธาตุน้ำเนาะกับคนคนใหม่ๆคนนี้นะคะ ว่าความสัมพันธ์เนาะของคุณและเขานะคะ เดือนมีนาคมนี้เนาะไพ่มีอะไรจะบอกเนาะเออแอนมองว่าคนนี้เขาจริงจังเขาจริงจังกับคุณจริงๆเนาะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกันกับเขาแบบผ่านงานเลี้ยงงานรื่นเริงงานที่แบบไม่ได้ซีเรียสมากอะเอออาจจะแบบมาจอยๆกันอะไรอย่างเงี้ยเราได้เจอกันซึ่ง engagement ขึ้นคือแอนมองว่าเขาอะแบบชอบคุณสนใจคุณแล้วก็อยากทำความรู้จักอยากจริงๆอะเหมือนพอเขาคุยกับคุณไปสักระยะเหมือนเขาค่อนข้างอยากพัฒนาความสัมพันธ์จริงจังกับคุณนะคะ แต่ว่าเป็นตัวคุณเนาะคือถ้าบางคนอะไม่ได้มีคนเก่าๆที่นึกถึงอยู่อะมันก็เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองอาจจะงานเยอะงานยุ่งหรือว่ามีภาระอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณแบกรับแล้วคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะ กับการที่มีความสัมพันธ์ที่จริงจังแต่คนคนนี้พอเขาเข้ามาแล้วแบบเขาชอบมากเขารู้สึกดีกับคุณตั้งแต่ครั้งแรกอยากทำความรู้จักอยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้คุณอยู่ในสถานะที่อึดอัดได้นะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะนะก็จะประมาณนี้เนาะจบไปแล้ว เราไปต่อกันกับธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะว่าคนใหม่ๆเนาะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะธาตุไฟเนาะในเดือนมีนาคมนี้เขาจะเป็นใครนะคะ ไปดูกัน